เชื่อไหมคุณแบงค์ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมาก
เดี๋ยวไปดูร้านไอติมของวัดสักนิดนึง
เนี่ยฮะ อันละแปดสิบเก้าบาทไอติมวัดอรุณ ชาไทยนี่กลมกล่อมนะเนื่องจากสบายปลิวนะครับหันมาเข้าเฟรมกันหน่อย
ครับ
อันนี้เก่าจริงว่ะคุณแบงค์ หน้ากลางนะฮะเริ่มเดินไม่ไหวกันแล้ว
จุดที่เรือนักท่องเที่ยว
บันไดแบบคลาสสิกมาก
เป็นไอติมหนูเห็นมาลูก
อ่า
แต่บ้านก็โอเคนะเก่าแก่ดี
ใส่ถ่ายรูปคนจงคนจีนมากันนะครับนี่ฮะ
ทางหน้าสไตล์ไทยแลนด์
ด้านข้างของวัดอรุณโคตรยาวเลยอะ ตอนนี้เรามาอยู่ในชุมชนอะไรคุณแบงค์
ชุมชนวัดนาคกลางตรงข้ามกับวัดอรุณแต่มีคนบอกว่าทำไมไม่ไปวัดอรุณจะมาลองดูชุมชนตรงนี้ก่อนดูครับ
วัดหน้ากลางก็คือเป็นทางที่สามารถเชื่อมไปวัดได้
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในชุมชนดูทุกคน
ครับ
นะครับ ไม่ใช่ซอยตันนะคุณแบงค์
ไปได้ไหมครับ
ได้
เป็น sector อีกแล้วนะครับ
sector ของแท้เลยนะครับ
อือหือ
โอ้โห
นี่ไงทหารเรือ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณแบงค์
เสียงเรือหางยาว
เสียงเรือว่ะ
แสดงว่าอ๋ออยู่ริมคลองเลยนี่ครับ
ใช่
เนี่ยเสียงน้ำ
ไปยิงยาวกันเข้าไปนะครับ
อ๋อนี่มีเป็นร้านอาหารด้วยนะ
อืมร้านอาหารอยู่ข้างในนี่ฮะเก๋เลย
นี่ครับ โอ้โห หุ้ยทำไมไม้มันอย่างนี้
นี่ แล้วเมื่อกี้เราได้ยินเสียงเรืออ๋อนั่นไงมีคลอง
โอ้โห ใช่ ครับ
อันนี้น่าจะทำเป็นทางเดินครับ
ครับครับ
นี่ฮะ จุดกึ่งกลางพอดีอันนี้เป็น ชุมชนวัด
วัดนาคกลาง
หน้ากลาง ตรงข้ามวัดอรุณนะฮะฝั่งตรงข้ามเป็นวัดอรุณ
ครับ ครับ
วันนี้เราเข้ามาเดินใน sector seven เดี๋ยวเราจะไปยิงยาวไปวัดหน้ากลางดู
ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ
นะฮะ แต่ดูวิถีชุมชนสองฝั่ง ก็ ทำให้เราคิดถึงวันวานได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าก็มีเพื่อนๆที่อยู่ในแห่งนี้อันนี้ก็เดินทะลุไปวัดได้ไหมคุณแบงค์
นี่ไงเข้าไปได้อีก เนี่ยผมว่าใกล้วัดนะครับเราเห็นศาลาการเปลี่ยน
เออ ทางนี้ใกล้วัดไหมครับ โอเค ขอบคุณครับวัดหน้ากลางนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยเดินเลี้ยวขวา
ครับผม
ไปเลยคุณก็
ขอขอบคุณครับ
ไปเราไปทางใกล้วัดดีกว่า
โอ้โหเก่าแล้วเนี่ย
โอ้ยเก่าแก่ทุกคน
อาคารนี่ก็เก่าอยู่นะ
โอ้โหเฮ้ยโบสถ์โอ้โห
โอ้โหดูสิต้นมุงต้นไม้ขึ้นแบบ
ต้นไม้ขึ้น อันนี้เก่าจริงว่ะคุณแบงค์
ครับ
พศอะไรวะเนี่ย
อือหือ
ดูดิ
โอ้โหนี่น่าเป็นอุโบสถเก่านะครับ
วัดเก่ามากมีน้องหมาอยู่หน่อยนะครับตอนนี้มีร้านชำอยู่ตรงนี้
ครับนี่
หน่อยนึง
ขายขนมของเล่นด้วย
เออ
ขายขนมนะอือหือ
เป็นขนมโบราณ
ใช่ครับวันวานหมดเลย
นี่ฮะ ขนมโบราณมีแถมแบบของเล่นด้วยนะเนี่ย
ครับ เนี่ยนะใช่ครับเนี่ย
ขนมถอนของเล่นตาลักกี้
ครับ
โอ้โหแล้วข้างข้างในนี่ก็เป็นวัดหน้ากลางนะครับ
นี่ไงเราเจอพอดีครับ
เออโหย คุณแบงค์
โอ้
เก่า เก่าจริงอันนี้พศอะไรวะเนี่ย
โอ้โหต้นไม้นี่กี่คนโอบล่ะครับดูสิ
เออ เนี่ยต้นไม้เก่าแก่
ห้าคนโอบอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเขาดูหน่อยว่าเขาเขียนไว้ว่าอะ
มีป้ายเขียนนะครับ
ไร ช่องส่องธรรมส่องเรื่องราวศาสนสถานอายุมากกว่าร้อยปี ภายในศาลาแห่งนี้วัดนาคกลาง
อ๋อแสดงว่ามีรายการมาถ่ายทำ
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ตอนนี้คือนี่ไง
ใช่ไหม นี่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 
ตระกูลพรโสพลปฏิสังขรณ์เมื่อวันที่สองห้าหนึ่งสาม
สอง สองห้า หนึ่งสาม
โอ้โหนี่คือบูรณะแล้วนะครับปีหนึ่งสาม
วัดหน้ากลางนะครับ ไม่เคยมาก็มากันดูทุกคน
ครับ
เดินเลียบ sector มานะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปตรงนี้ พระเจ้าตากสินมหาราช
ทรงช้างใช่ไหมครับ
ทรงช้างนะครับ
แล้วก็มีรูปที่ทรงม้าที่ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะ
เออ พบเลยนะครับ
ครับผม
นั่นนะมีป้ายอยู่ด้วยนะครับ
โอ้นี่ไงครับ
แล้วก็ข้างๆของวัดก็จะมีเป็นกราฟฟิตี้นะ
นี่ครับเนี่ยทำเป็นร้านชำนะ
นี่ร้านชำ
เนี่ยกระป๋องฮอนกระป๋องแฮก
นี่หน้ากลางนะฮะ
ครับผม
มีแบบสินค้าในวันวานขายอยู่เต็มเลย
นี่ไงแฟบบลีสอย่างเงี้ย
เออ แล้วเราก็กำลังจะเดินไป จุดที่ เป็นคลอง
ครับ
เรียกว่าคลองอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ จำชื่อของไม่ได้แล้ว
เฮ้ยบ้านเพลินดี
เฮ้ย
ผมคิดถึงคุณยุ่งเลย
อ๋อเหรอครับ
คุณยุ่งเพจเพลินดีนะฮะ
นี่อ๋อใช่เพื่อนดีมีตำนานใช่ไหม
เออ
นี่ไงโอ้โห
โหเป็นซอยตอกตอกตอกซอกซอยไปเต็มไปหมดเลยเนี่ยดูดิ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้ที่เรามาทางนี้ไงคุณแบงค์
นี่ก็ใช่ ใช่แต่เรียบคลองเนี่ยเห็นไม่มีเรือหางยาวจอดอยู่
นี่ดูกราฟฟิตี้คุณแบงค์
นี่ไงเป็นรถสามล้อถีบ
โอ้โห
มีหาบเล่นะครับ วิถีชีวิต
อ่ะวิถีชีวิตครับอันนี้ศาลา
อุ้ยโอ้โหศาลาวัดนาคกลาง
ครับ อันนี้ไปได้ไหมครับ โอ้โหว่ายน้ำ
ครับ
อันนี้ขึ้นเรือ อ๋อ เอาไปดูกันสักนิดหนึ่งฮะนี่ฮะ ชุมชนวัดนาคกลางยินดีต้อนรับนะฮะ
อ๋อนี่คือจุดที่เรือนักท่องเที่ยว
จุดเรือนักท่องเที่ยว
ถ้าแสดงมาว่าอรุณก็ต้องลงที่นี่ก็ได้เหมือนกัน
นี่คุณแบงค์
อุ้ยโอ้โหริมคลองเป็น sector หมดเลยนะ
sector หมดเลย
ทางนู้น
อนาคตคุณแบงค์ผมเจอตัวเงินตัวทองว่ะบะเอกเลยทุกคน
เฮ้ย โอ้โหกินอะไรเข้าไปเนี่ย
นู่นๆๆ กำลังจะลงน้ำแล้วจะลงน้ำหรือหรือเปล่านะครับต้องดู
เห็นเนี่ย โอ้โหใครมีลูกแมวนี่ระวังนะครับอย่างนี้ เขมือบเลย
สุดยอดเลยอะ
ครับ โอ้โหเรือหางยาวเยอะ ดูดิอืม
เยอะมาก
ครับผมนี่ไงมีรูปนี้อีกอันหนึ่ง
เออ
เป็นเรือ
ในสมัยก่อนก็เหมือนขายน้ำกันที่คลองนะครับ
ครับ
คลองแห่งนี้
โอ้โหมีมอไซค์อยู่คันนี้ก่อนครับ คลาสสิก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อครับผมไม่เข้ามาก็เข้ามากันให้รู้ครับ
ส่วนใหญ่เรามาก็วัดอรุณเลยนะวัดนาคกลางนี่แทบจะไม่มีใครมากันเท่าไหร่
เออ
แต่คราวนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าตรงนี้ก็เป็นอีกแหล่งสำคัญเหมือนกัน
นี่ฮะ ไปเราไปทางนี้กันดีกว่า
ครับ ครับ
โหเด็กๆวิ่งนะผมเชื่อว่าโตขึ้นก็น่าจะมีภาพจำหรือความทรงจำกับพื้นที่แบบนี้นะ
ใช่เพราะวิ่งเล่นกันตั้งแต่เนี่ย
ตอนเด็กๆเออ
อาจจะไปหาเพื่อนอีกบ้านนึง อยู่ไหมมาเล่นกันเถอะ
เรียกว่าอันนี้จัดแบบตรีมให้คนมาถ่ายรูปเลย
มีเนี่ยแสดงว่ามาแถวนี้เป็น signature หรือเปล่า
ใช่
ผมมี
ผมเชื่อว่าที่นี่เป็น museum อะไรอะไรสักอย่างนะดูดิจัดเก๋มากเลย
ครับ
experience นะครับ
เนี่ย Holden in Bangkok
การเรียนรู้
ร้านชำอีกครับ
นี่เป็นร้านชำขายลูกชิ้นนะฮะภายในซอยนี่ฮะ เก่าแก่แน่นอนร้านนี้ อันนี้ขายน้ำปั่น
ครับ
ร้านทำผม
อื้อฮือ
สวัสดีครับ
บานเพี้ยม บานบานเพี้ยมเหมือนกันนะประตู
โอเค
โอ้โห
ประตูบานเฟียม
อีกแล้ว
นี่ไงที่เราเลี้ยวกันไปถูกไหมคุณแบงค์
ครับ ฮะ
คุณแบงค์ตรงนี้ก็มีอีกนะ
มีอีกเหรอ
เออ
โอ้โห
แต่เราตรงไปวัดอรุณแล้วครับตอนนี้
ครับตอนนี้รู้สึกว่าขาแข้งเริ่มจะ
เริ่มเดินไม่ไหวกันแล้ว
เริ่มแบบรู้แล้วว่า
ผมว่าเป็นสิบโลแล้วอะ
ใช่ เหมือนกับว่า
เดินมาเป็นสิบโล
ต้อง ต้องหาที่พักนั่งสักหน่อยละ
เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดอรุณกัน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อยู่มานานยังพี่ตรงนี้
นานแล้วจ้ะ
นานแล้ว ระหว่างวัดอรุณกับตรงนี้อันไหนมาก่อนนะพี่
พอกันนะลูก
แล้ววัดหน้ากลาง
โอ้นั่นก็ตำนานเลย
ตำนานเลยเมื่อกี้ไปดูมีแบบเหมือนเป็นโบสถ์เก่าๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เขาไม่รื้อบทเก่าเลย
กี่ปีอะพี่พอรู้ไหม
โหก็ตอนเนี้ยป้าหกสิบสามอ่ะ
ครับตั้งแต่เด็กเลย
ใช่
เก่าจริงวัดก็คู่กันมาเลยวัดอรุณกับวัดหน้ากลาง
ใช่ใช่ใช่ก็วัดพระกลางวัดเครือวานแล้วก็วัดอรุณเนี่ยสามวัดก็คู่ขี้กันเลย
อ๋อแต่วัดอรุณนี่จะดังสุดใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าเขาที่เขา ตอนนี้เขามีชุดไทยด้วยเห็นไหม
ครับ
แล้วก็เป็นไอติมหนูเห็นมาลูกที่ไอติมอ่ะดังเลยอ่ะตอนเนี้ย
อ่า ไอติมยักษ์
ใช่
เป็นชุดไทยที่แบบว่าให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาใส่
ใช่ใช่ลูกใช่คนเนี้ยดังมาก
เออ แต่ว่าเมื่อกี้ไปวัดหน้ากลางมาคือแบบยัง คงความเก่าแก่มากๆเลยนะไม่ไม่ได้แบบ
ใช่แล้วมันมีโบสถ์เก่าแก่อยู่เห็นไหมลูก
อ่าเห็นแล้วครับ
ใช่
อยู่มาตั้งแต่เกิดเลยตรงนี้นะฮะยิงยาวมา
ใช่ลูกใช่
sector นะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณลูกจ้า
เดี๋ยวเราข้ามไปวัดอรุณกันทุกคน
ครับ
โอ้โหเนี่ยเป็นชาวชุมชนนะครับ เรียกว่าฝั่งนี้เป็นชุมชนวัดหน้ากลางทั้งหมดเลย
ครับ
นะฮะคุณแบงค์
ครับ
แล้วผมก็เจอ sector เข้าไปเรื่อยๆนะฮะมี
ครับ เหมือนกับว่า
ทุกช่องทุกช่องทุกรูเนี่ยเป็น
โอ้โฮ
เนี่ยฮะ มีร้านชำข้างในไหมเป็น
นี่นะ
sector seven เข้าไปบริเวณด้านในนะครับ โอ้โห บ้านเรือนเก่าแก่ นะครับ เรามาถึงทางแยกนะฮะ นี่ฮะ มีหมาคุณแบงค์
ทางขวาดีกว่าไหม ลองไปเข้าไปตรงนั้นได้ไหม
เข้าได้แต่ผมว่าจะทะลุตรงฝั่งคลองหรือเปล่า
เดี๋ยวบอกนะว่าออกคลองอีกแล้ว ตรงนั้นน้องหมาอยู่
ไปไหนวะ
โอ้โห แต่บ้านก็โอเคนะ เก่าแก่ดี
เออนี่บ้านเก่าแก่โหยตั้งอยู่แบบทางมีโซลาร์เซลล์สี่ร้อยวัตต์
ครับ มีมีไฟให้ด้วย แสดงว่าเปิดให้คนในชุมชนเดินกัน
ครับ
กลางคืน
ยาวไปเรื่อยๆ
โอ้โห เจอเสียงเด็กๆแล้ว
สำรวจชุมชนครับวันนี้เราเดินกันเข้ามาอยู่บริเวณ หลังวัดอรุณ ไปไหนได้บ้างอะ
อือฮึ
นะครับเอ๊ะไปไหนได้บ้างครับข้างใน ทะลุไหนได้บ้างครับ ได้ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ บ้านเรือนเก่าแก่
โอ้โห เก่าแก่ดี
sector เลย อันนี้ sector ของแท้ ยิงยาวกันเข้ามาครับ เชื่อว่าน่าจะมีทางออกนะครับ
ครับ
ที่เป็น sector นี่แหละ
ครับ
ยิงยาวกันเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเดินเราข้ามไปวัดอรุณ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวนั่งเรือ
ที่เขาเรียกกันวัดแจ้งกับวัดอรุณเนี่ยมันชื่อวัดเดียวกัน
ข้ามฟาก ครับ ครับ
แต่ชื่อเดิมเป็นวัดแจ้งเพราะว่าเห็นเขาว่าคนพระเจ้าแผ่นดินที่มาเจอวัดเนี้ย
ครับ
เขามาเจอในตอนเช้าตรู่ตอนแจ้งมาพบวัดเนี้ยนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อกันว่าวัดแจ้ง
อ๋อ ครับ
แต่ชื่อทางการคือวัดอรุณก็เขาบอกว่ายักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพตีกันก็คือวัดแจ้งก็คือวัดอรุณนี่เอง
อ๋อ ครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
ตรงตรงไปได้เนอะครับ
ได้ได้ได้ค่ะไป
ครับ
ครับ
วัดแจ้งเหรอลูก
ครับ
ตรงไปสุดเลยแล้วเลี้ยวซ้ายนะลูกนะ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ตรงไปสุดแล้วเลี้ยวซ้าย
ครับ
ขายอะไรปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่าง
ครับนะคนพื้นที่เรียกวัด
ได้เลยครับ มีมอเตอร์ไซค์มา
อ้าว
หลบกันหลบกัน โอเคครับ
คนพื้นที่จะเรียกวัดแจ้งเพราะน่าจะแบบคำเดียวพยางค์เดียว
คุณพื้นที่เออ นี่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 
อู้
มีทางตอกซอกซอยเข้าไปนะครับ
ครับ
เป็นพื้นที่ที่เด็กๆมีความทรงจำแน่นอน
ครับผม
เราเลี้ยวซ้าย
ครับ
นี่ไงเลี้ยวซ้ายออกไป โอเค ไม่ใช่อะไรคุณแม็กเริ่มหมดแรง
อ๋อโอเคได้ ถ้าหมดแรงก็ไปดีกว่าเพราะว่าพี่แบบเอ้ยเอาสักหน่อยอุ้ยบ้านเก่าเนี่ย
เออ โหรั้วสังกะสี
เก่าจริง
นี่ก็มีทางตอกซอกซอยที่เราเจอหมาตรงนี้ป่ะ
อ๋อใช่หน้าเลยโอ้โหประตูนี่เตี้ยหมด
โหประตูแบบนี้แบบ เหมือนท่านเปาอ่ะแบบตัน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 
ครับ อ๋อ
โอเคข้ามแล้วครับทางม้าลาย
อ๋อใช่เออตรงนี้ดีแล้วเราข้ามมานี่เลย
แล้วก็มีชุมชนฝั่งนู้นอีกโอ้ยจะเป็นลม
โอ้
อะไรอ่ะชุมชนอะไรคุณแบงค์
มันมันเชื่อมเป็นแมงมุมไปหมดเลยนะ
ระวังรถครับระวังรถระวังรถ อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปชุมชนฝั่งตรงข้าม
มีชุมชนอีกเหรอ
มีชุมชน
นี่ไงชุมชนชาววัดอรุณ
ชาววัดอรุณมะขามบ้านหม้อ
โอ้โห
เป็นยังไง
ครับ
น่าจะเข้าวัดได้เหมือนกันนะ
ครับก็ถือว่าเดินเข้าวัดทางนี้แล้วกัน
นี่ มีร้านชำอยู่ตรงนี้
ครับผมขายตามสั่งด้วย
ตามสั่งอาหารตามสั่งนี่มีราดนงราดหน้าตรงนี้
ใช่ครับใช่ใช่
ผัดซีอิ๊ว
โอ้โห
นี่ครับชุมชนวัดอรุณ ทางดีๆไม่เข้าเข้าทาง
โอ้โหบันได
บันไดแบบคลาสสิกมาก โอ้โห นั่นแบทแมนเลย
ครับ
โคตรได้ feel อ่ะ
ใช่เปิดเพลง
คือฟังฟังเพลงแบบอย่างเงี้ยนะแล้วมา
เนี่ยมีของขาย
เออชุมชน โหนี่งานงาน handmade เหรอครับอันนี้
เห็นไหมค่ะสวัสดีค่ะนี่ไปเที่ยวไปเที่ยวที่วัดเหรอคะ
โอ้โห สวัสดีครับ
ครับ
ใช่ครับพอดีเดินอันนี้ก็เข้าวัดได้ใช่ไหมฮะนี่มีราคาห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยนะครับเป็นงาน handmade
ครับ
เชิญกันได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มีขายอยู่ในนี้นะ
เป็นสร้อยข้อมือเหมือนของผู้หญิงนะ
เออ ออกได้ออกได้ครับ
โอเค
โอ้โห ทะลุที่วัดอรุณแล้ว
ไปถามก่อนครับโทษนะครับว่าอรุณต้องเดินไปทางขวาหรือซ้าย ขอบคุณครับ ถามก่อนนานมาทีก็
ไป
เฮ้ยพอมี
ข้าวมันไก่ไหหลำ
พอมีอาคารเก่าๆอยู่ครับ
โอ้โหดูดิทุกคน วันนี้เหมือนมาเดินไปจนภัยนะฮะกับทุกคนนะฮะวันนี้ยิงยาวกันไป
ครับ
สำหรับการเข้า sector โหสวยว่ะคุณแบงค์ดูดิ
อืมป้ายเก่าเข้ามาสกรีนใหม่
สวยเนาะ
ยาตราเสือนิยมแพร่หลายเพราะศักดิ์สิทธิ์ทุกขนานโอ้โหคำโบราณมากวัด
ห้างขายยาวัดสามจีน
วัดสามจีนโอ้โห
โอ้โหอาหมวย
นี่นี่รับซ่อมอะไรตุ๊กตาจีนกับ
โอ้โห
โอ้โห
สุดมากนะครับ
ใช่แล้วพอเห็นคานข้าวมันไก่คุ้นๆแล้ว
โอ้โห
นี่แหละครับถูกทาง เนี่ยเริ่มเช่าชุดเริ่มมาแล้วครับชุดไทยสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมา
ไป
ใส่
อ๋อนี่ไง
ใส่ใส่ถ่ายรูปนะครับ
ใส่ถ่ายรูปครับ
ใช่มีการในชุดมีชุดให้เช่า
เนี่ยตลอดแนวเลยทุกคนดูดิ
ใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยฮะ
มีต่างหน้าด้วยนะ
นี่นี่นี่มีคนจงคนจีนมากันนะครับเนี่ยฮะ
ต่างหน้าสไตล์ไทยแลนด์
นักท่องเที่ยวมากันบานเลยทุกคนแล้วก็มีร้านที่เป็น signature นะฮะเป็นร้านเช่าชุดไทยนะฮะนี่มาแต่งชุดไทยกัน
เช่าชุด นี่นี่อาคารเก่าริมน้ำริมคลอง
นะครับ แล้วก็มีบ้านเก่าริมน้ำคุณแบงค์
นี่ริมคลองของแท้
ริมทองเลย
ประตูระบายน้ำคลองวัดอรุณ
มีตรงไหนเราก็อยากจะเดินลัดเลาะให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ
สองข้างทางนี่เป็นร้านเช่าชุดนะครับ
ร้านเช่าชุดหมดเลยนะครับสำหรับทัวร์จีน
ใช่ครับ ครับหรือคน
ฝรั่ง
ใช่ครับ
แต่ผมเจอ sector ตรงนี้แหละ
ฮะ จอยนี้
ไม่น่ารอด เข้าปะ
อ่ะลองดูไหม
โทษครับ
โทษนะครับ โอ้โหเนี่ย sector เนี่ย
โอ้โห ข้างวัดคุณแบงค์
ครับ
โคตรยาวเลยอะ
ยาวไหม
ยาวจริง
เผลอๆไปสุดคลองเลยหรือเปล่าครับเนี่ยออกมาน้ำเจ้าพระยาเลยมั้ง
มันเป็นทางไปไหนอะ
อืม
ไกลมากเลยนะเป็นกิโล เข้ามา
โอ้โหยิงกันยาว
นี่ข้างวัดอรุณป่ะ
นี่แหละครับกำแพงวัดอยู่ขวามือเนี่ยแหละครับผมว่านะ
ทุกคนกำแพงวัดอยู่ขวามือแล้วตอนนี้เราเข้ามาบริเวณจุดที่เป็นด้านข้างของวัดอรุณนะฮะฝั่งนี้วัดอรุณ แล้วก็ข้างในนี่ไม่รู้ว่าจะสามารถตัดเข้าวัดได้หรือเปล่านะถ้าเข้าวัดได้ก็ดีเลยนะฮะ
ครับถ้าไม่ได้ก็เดินกันอีก
วันนี้ทริปออกกำลังกายครับผม
ครับ น้ำหนักกลับบ้านน้ำหนักลงแน่นอนครับ
คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าไม่มีใครเข้ามาในนี้นะ
เฮ้ย เลี้ยวขวาได้ไหมครับ
เออ
ถ้าได้ก็
เลี้ยวขวา
จะดี
เอ้าเข้าวัดเลยคุณแบงค์
อ๋อดีเลยสิครับ
เออนี่
เพราะตรงนั้นมันมันใกล้จะสุดทางแล้ว
ตรงนี้น่าจะเป็นทางกั้นแล้วครับไม่มีทางไปต่อ
ครับ ใช่ใช่
นะครับ
โอเคครับ
เข้าวัดอรุณแล้ว
ดี โอ้โหทางดีๆไม่เข้านะ เข้าชุมชนนะ
โอเค
กลัวเพื่อนๆพี่ๆเขาจะมาเข้าตามกันละสิ
โอเคฮะ
โรงเรียนประถมทวีทาพิเศษ
โรงเรียน อ่ะ
โหนี่กำลังปรับปรุงกันยกใหญ่
ปรับปรุงปรับปรุงแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้เหมือนตั้งเขาฝนจะมา
อืม อืมรู้สึกว่าทำไมสองสามโมงนี่แดดมันมันไม่ค่อยสู้เท่าไหร่
ฝนจะมาคุณแบงค์ ครับตอนแรกเลยตอนแรกลมพัดวูบๆนะฮะตอนนี้นิ่งๆ
เดี๋ยวลองไปดูอันนี้สักนิดนึงครับว่าไอติมที่เป็นรูปยักษ์ครับยังเหลือไหม
ครับ ไอติมรูปยักษ์เอากันหน่อยไหม
ใช่แล้วก็จะมีไอติมที่เป็นรูปตัวกำแพงของตัววัดอรุณ
นี่ทางเข้าวัด
อ๋อครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือ
โอ้โห แต่งชุดไทยกันเพียบ
กางเกงช้างอีกนะครับ ดูดิ โอ้โหมา
อนุสรณ์ท่าเรือ
ครับ
คุณแม่เผือก
โอ้โห
นะครับเรียกว่านี่เป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยเลยนะ
เดี๋ยวลองไปดู ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูร้านไอติมของวัดสักนิดนึง
นี่ฮะ ครับ
หมดเหลือๆ โอ้โห
ที่ทางเข้าวัด
ใช่ครับ
โอ้โห ไอติมยังมีไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องลองเดินไปดูสักหน่อยครับ ยังมีไหมนะ
อันนี้ต้องเสียค่าเข้าเลยไหมคุณแบงค์
คนไทยน่าจะเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะ คนไทยขวามือครับ น่าจะฟรีมั้ง เนี่ยคนไทยเข้าขวา คนไทยมีค่าเข้าเท่าไหร่ครับ หรือไม่มี
คนไทยเข้าฟรีต่างชาติสองร้อย
เข้าฟรี ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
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 ครับผมคนไทยเข้าฟรี
คนไทยเข้าฟรี
โอเคครับ
ครับผม
คนไทยเข้าฟรี
ยังไง เดี๋ยวมาดู
ต่างชาติสองร้อย
มาดูวัดยาวัดแจ้งสักหน่อยดีกว่าครับ ขวามือเนี่ยจะเห็นไหม
ครับผม
นี่แหละ
อ่ะมาดูยักษ์วัดแจ้งกันสักนิดหนึ่ง
เห็นไหม นี่ไง
นี่ไง
ที่ว่าไปตีกับวัดยักษ์วัดโพนะครับ
ตำนานยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพนะครับ
นี่แหละครับ ตรงนี้เลย
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผมว่าญี่ปุ่นแล้วแหละ
ครับ นั่นครับ เออ ครับ โหนี่เขาปรับปรุงใหม่แล้ว
อ่ะเราไปดู signature ของที่นี่กัน
ครับ
นะฮะสำหรับวัดอรุณวนาราม
จุดนี้ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปก่อนแล้วตรงนี้
ครับ
เพราะอยู่มานานมากๆ
ยักษ์วัดแจ้ง
ครับ
ยักษ์วัดโพหันมาเข้าเฟรมกันหน่อย
ครับ โอ้โห นี่แหละครับอยากว่า
โอ้โห
เขาบอกว่าตีกันจน
ตำนาน
จนโดนสาปเป็นหินอยู่ที่วัดเนี่ย
นี่ฮะแล้วก็กลายเป็นท่าเตียน
ฝั่งตรงข้ามก็
ตีกันจนเตียนเลย
ตีกันจนเตียนเลย จนถึงขั้นสมัยก่อนมีภาพยนตร์เรื่องท่าเตียนเลย
โอ้โห
ที่ยักษ์สองตัวมาตีกัน โอ้โห
ครับ
ครับ
แล้วเป็นเรื่องที่ สุดยอดมากคือทุกคนแต่งชุดไทยบ่งบอกถึงความเป็นไทยมากๆนะครับสำหรับที่นี่คือไหนๆก็มาวัดอรุณแล้วนะครับเอากันให้สุดนิดนึง
ใช่ครับแต่ทางนี้ไหม ครับ ใช่ใช่
เออคลิปอาจจะยาวหน่อย
ครับ
ไม่หน่อยอะผมว่าโคตรเยอะ
เยอะ ไม่รู้จะไม่รู้จะทั้งหมดเนี่ยจะสองตอนหรือสามตอนนะครับ
ไม่น่าสองแล้วคุณแบงค์
อาจจะสามได้นะ
โหบรรยากาศดีนะ
ครับผม
เหมือนฝนกำลังจะมา
ครับ เนี่ยข้างในมีจุดให้แบบนั่ง
นี่เรียกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติล้วนๆเลยทุกคน
เดี๋ยวนะผมจะหาอยู่ว่าตรงไหนมีไอติมขาย
นะฮะ โหย ไอติมอยู่ไหนเนี่ย
ไอติมเดี๋ยวนะจำไม่ได้แล้ว
หาไอติมก่อน หาไอติมก่อน
ครับ ผม
นี่ป่ะคุณแบงค์
ไม่ใช่เป็นห้องกระจกเลยครับ
สวยว่ะคุณแบงค์ดูดิ
ไม่รู้อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่านะ โอ้นี่ไงนี่ไง
พระปรางนะครับ
อ่าพระปรางวัดอรุณ
ก็มีนักท่องเที่ยวมาแต่งชุดไทยแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือชาวต่างชาติสองร้อยบาทคนไทยเข้าฟรี
ใช่ครับ
นะครับผม
คนไทยเราเสียภาษีอยู่แล้วอุดหนุนนะครับ เราเข้าฟรีอยู่แล้ว
ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็นั่งเรือฝั่งนี้แหละข้ามไปฝั่งพระนครนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นฝั่งธน
ใช่เราจะข้ามกลับไปตรงท่าเตียนที่ฝั่งพระนคร
โอ้โหเหมือนมาคอสเพย์กันเลยทุกคน
นั่นนะครับ เมื่อก่อนก็มีมีบ้างนะครับ ที่เขาเอาชุดไทยมามาถ่ายกันแต่ไม่เยอะเหมือนสมัยเนี้ย
โอ้โห
ตอนนี้แบบโอ้โห
คือนักท่องเที่ยวเยอะมาก
ครับ
คือบอกอยากบอกว่าเยอะจริงๆนะฮะเยอะจริงๆ
ครับ
สำหรับที่นี่นะมีทั้งคนจีนคนญี่ปุ่น
ครับ
เกาหลีฮ่องกง
ครับ
มากันเพียบ
ครับ
นะครับแล้วก็มาแต่งชุดไทยกัน
ครับถือ
นะฮะ
โอ้โห
นี่ฮะสวย
ครับ
ผมเชื่อไหมคุณนะผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
เอ้ยเหรอไม่เคยมาจริงเหรอ
ผมเพิ่ง ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะ
โอ้โห
พระปรางวัดอรุณโอ้โห
เมื่อก่อนเขาเปิดให้ขึ้นข้างบนด้วยเดี๋ยวนี้เขาเริ่มไม่เปิด
เนี่ยมีคนขึ้น
ให้เปิดแค่ชั้นสอง
อ๋อมีแค่ชั้นสองชั้นบนยังไม่เปิดให้ขึ้นนะครับ
ใช่ ข้างบนไม่เปิดแล้วเพราะว่าน่าจะมันมันทรุดโทรมแล้ว
นี่ฮะที่ประดับประดาไฟนะฮะเป็น signature ของ ฝั่งนู้นที่ถ่ายรูปมาฝั่งนี้
ใช่ครับ
นะฮะเราก็เจอกันบ่อยๆแล้วตอนนี้คือคนหนอนมากทุกคน
ครับ ใช่อันนี้
เนื่องจากอากาศดีนะแล้วก็ไม่ไม่ร้อน
อันนี้ถือว่ายังเบานะครับยังเบาเคยมาก่อนหน้านี้แบบโอ้เดินไม่ได้เลย
อืม
แน่นมาก
คนเยอะมาก เรียกว่าเป็นไกด์กรุ๊ปทัวร์นะฮะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติผมว่ามีแทบจะทุกประเทศอะ
ครับผม แล้วจุดนี้มันมาง่ายด้วยเพราะว่ามันมีเรือนั่งเรือจากเนี่ยจะไปในเมืองไปไหนมันไปได้หมดครับเรือด่วน
อืม นี่ไงคุณแบงค์บอกเรือเนี่ยซ้ายมือ
ใช่ใช่ครับ
เป็นท่าเรือแต่ไม่รู้ว่าข้ามฟากหรือเปล่า
ครับ อ่าน่าจะมีทั้งข้ามฟากแล้วก็มีทั้งเรือด่วน
อันนี้เป็นจุดกึ่งกลางแล้วคุณแบงค์
ครับผมแต่ขอไปดูตรงนู้นนิดนึงนะว่าไอติม
จุดกึ่งกลางพระปราง
ยังเหลือไหม
นี่ไงคุณแบงค์
เนี่ยเออเออนี่เนี่ยไอติมสามมิติ
ไอติมสามมิติ
ใช่ใช่ใช่ เอาคนละอันดีกว่า
ราคาเดียวกันหมดเลย มาถึงวัดอรุณนะครับทุกคนก็ต้องมากินไอติมนะครับซึ่งคุณแบงค์
ครับ เอาอะไรดีครับชาไทยกับมะม่วง
นะฮะ อ่าอ่า
นี่มีสองลาย
นี่ฮะชาไทยกับมะม่วงเอาชาไทยก็ได้ครับ
อ่ะครับอืม
เนี่ยฮะ
อันละแปดสิบเก้านะครับ
อันละแปดสิบเก้าบาท
ใช่ถือว่าเป็นลวดลายที่สวยมากเพราะเป็นลวดลายของตรงตัวพระปรางวัดอรุณ
นะครับ ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าของนี่เป็นคนจีนหรือคนไทย <laughs> ใช่
อันนี้ของไทยทำครับ
ไทยทำใช่ไหม
ไทยทำครับเมื่อก่อนนะขาดตลาดนะตอนนี้เขาผลิตเพิ่มแล้ว
นี่ฮะ เรียกว่ามาที่นี่ signature มีอยู่สองอย่างนั่นก็คือชุดไทยกับไอติมไอติมวัดอรุณนะฮะ
ใช่ ครับลองดูซิว่าอร่อยไหม
นี่ฮะไอติมวัดอรุณ อือหือ คุณภาพดีอยู่นะ คุณภาพดีอยู่
มะม่วงเนี่ยเปรี้ยวเลย
อืมชาไทยนี่กลมกล่อมนะ
อืม
อืม
เพิ่มพลังครับคือต้องกินครับมาถึงไม่กินนี่แบบ
มาไม่ถึง
จะได้
เป็นไงมะม่วงโอเคไหม
ความรู้สึกเหมือนกับกินไอ้เนี่ยไอติมวอลที่มันจรวดอ่ะที่มันเป็นเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม ครับ
อารมณ์เดียวกัน
ตอนนี้ก็ลมพัดเย็นๆอยู่นะครับ ต้องเป็นไอติมรูปยักษ์
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนเป็นยักษ์หรือเป็นตัวนี้
ครับผม
ใช่ยูทูบเบอร์
อ๋อ
ไปลงนั้นป่ะ
ใช่ใช่
ที่ชอบของเก่า
ใช่ใช่ครับอ่าสำรวจยุคเก้าสิบขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
หน้าแล้วคุ้น
<laughs> ฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามด้วย
ๆอยู่แล้วครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับโอ้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับผม ไอติมละลายพระปราง
ครับผม
วัดอรุณนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเดินเพื่อเป็นสิริมงคลกันสักนิดหนึ่งครับเดี๋ยวเดินขึ้นแล้วก็ลงทางนู้นหน่อย
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับ
ลองเดินชมซะหน่อยนะ
นี่นี่นี่ เรียกว่ามีชาวต่างชาตินะครับมาให้ความสนใจค่อนข้างเยอะมากครับ
ครับตรงนี้เป็นแหล่งแบบรองจากวัด วัดพระแก้วคือที่นี่แหละวัดเป็นอันดับสองเลยที่
โอ้
นักท่องเที่ยวยังไงก็ต้องมา
ไป อันนี้คืออะไรครับ
เอออันนี้เป็นรูปปั้นเขาเรียกอะไรทำไมเหมือนกวนอูเลยครับ
ยักษ์ ใช่แต่ว่าเป็นยักษ์เหมือนกันหรือเปล่านะครับ
ใช่ไหม คล้ายๆที่วัดโพก็จะมีอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ครับผม อ่ะ โอ้โห คนเยอะจริงคุณแบงค์
นึกว่าบุพเพสันนิวาสนะครับแหม
โอ้โหบุพเพสันนิวาสเลยนะฮะ
ครับ อ๋อเจ้า
ระวัง <coughs> การเดินนิดนึงนะเนื่องจากสบายปลิวนะครับ
โอ้โหข้างบนนี่ขึ้นขึ้น
นี่เรียกว่าชุดไทยกันล้วนๆโอ้โห
ข้างบนนี่คือชันนะ
นี่ฮะ ขึ้นแบงค์บนกันนะฮะ แต่เราจะลงแล้ว
ครับผม
ทุกคน เนื่องจากวันนี้เรา
เดินกันยาวนานมากครับ
ขาเนี่ยจะไม่มีแรงกันอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ ไป โอเค เดินให้ทุกคนได้ดูฟิลบรรยากาศสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
นะครับที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาภายในวัดอรุณนะครับวนารามผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปพิเศษ
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับสำหรับช่อง JinnyRetroGame ที่ผมคิดว่าเพื่อนๆเองก็หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มาสัมผัสแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
นะฮะวันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้ดู
ครับ
แต่จริงๆแล้วคอนเทนต์ของเราหลักๆเลยคือเดินสำรวจชุมชน
ใช่ครับ
นะครับที่เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือ
ใช่ฮะ
นะฮะอย่างชุมชนวังหลัง
ใช่
ที่เดินกับคุณแบงค์นี่เรียกว่าจำแทบไม่ได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
เข้าไปนี่เหมือนคนละอย่างกันเลย
ใช่มันก็อยู่คนละโลกกันเลยครับ
เหมือนคนละโลกเลยนะครับเราจะข้ามเรือกันยังไงครับคุณแบงค์
ครับผม เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องจะถามก่อนนะ
โอ้โหจราจรติดขัดมากนะครับ
เอ้นี่เรือข้ามฟากหรือว่าเรืออะไร
สิบบาท
อันนี้เรือข้ามฟากไหมครับ คนเท่าไหร่ครับ
คนละสิบบาทคิวเรือข้ามฟากนะครับ
ไปท่าเตียนไหมเนี่ย
ได้ครับ ได้ครับ
อันนี้ไปท่าเตียนใช่ไหม
ที่เราจอดตรงนี้พี่เดินไปตรงนี้หน่อย
อ๋อทางซ้ายใช่ไหมแต่โอเค
อ๋อโอเค
โอเคครับ
นี่ฮะเราได้ตั๋วข้ามฟากกันมาแล้วใบละสิบบาทนะครับแต่ตอนเราข้ามฟากมาฝั่งฝั่งดูนี่สี่บาทห้าสิบ
ครับ ครับ สี่บาทห้าสิบอันนี้ต้องให้เขาแหละเพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับก็ถือว่าถูกนะ
ใช่ครับ ถือว่าถูกแล้ว
ถือว่าถูกแล้วครับผม
นะครับแล้วก็มีชุดธงชุดไทยนะครับเนี่ยตลอดแนว
ครับ ครับ
ได้ครับได้ครับเชิญร้านนี้ได้
นี่ครับนี่ครับ
อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเลย
มีให้เช่าชุดด้วย
อันนี้เช่าชุดได้ด้วยใช่ไหมฮะ เออนี่ฮะมีช่างภาพด้วยเชิญได้มีนี่ฮะเรียกว่าอ c เซสซอรี่อะไรครบหมดนะครับ รอขึ้นเรือสิบนาทีอ่ะขึ้นเรือ ท่าที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะเรือแบบนี้
นี่เรานั่งเรือด่วน
จะออกจากท่าเรือวัดอรุณเพื่อที่จะไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับข้ามฟากไป ได้เวลาลงเรือแล้ว อ่ะมาทางนี้
นั่งสบายเดียวเย็นสบาย
เออ ค่อยยังชั่วหน่อย นี่ฮะเห็นวัดอรุณนะฮะเมื่อกี้ที่เราวิ่งกันมานะครับผมแล้วนี้เราจะข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะ มารอกันอยู่ประมาณสิบนาทีนะคุณแบงค์ เออ รอกันอยู่สิบนาที เป็น feel บรรยากาศกลางแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคนนะฮะเรือวิ่งไปมาขวักไขว่ ตรงนั้นเหมือนเราไปกันมานะคุณแบงค์เนี่ยก่อนหน้านั้นใช่ไหม
อ่า
ท่านี้แหละที่เราไปกันมา
เราขึ้นมาแต่ไม่ได้ข้าม
ครับ
เพราะอยากให้มาข้ามตอนจบพอดีมันจะเอาเหมือนกับเป็นวงกลมแล้วกลับมาที่จุดเดิม
อ่าอ่าใช่ เออ
ไม่ได้ดูแล้วไม่ต้องแบบข้ามไปข้ามมาไงมันจะแบบ
ครับข้ามมาจากฝั่งนู้นเรียบร้อยนะครับพระปรางวัดอรุณ เตรียมตัวจอดเทียบท่าถอยหลัง ลงเรือ
ครับ
นะครับได้แล้วมั้ง
ไปไว้
ทางนี้ทางนี้
ครับ
โอเคเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โห
สำหรับบรรยากาศการเดินทางแบบ
เร็วๆกันเลยทุกคน วันนี้ขา
วันนี้ไม่ได้ขึ้นรถนะครับขึ้นแต่เรือนะ
วันนี้ขึ้นเรือล้วนๆ
ขึ้นเรือล้วนๆแล้วก็เท้าเปล่าครับ
กับ กับเท้าเปล่าเดินนะตอนนี้เรากินข้าวอะไรกันมาตอนนี้ใช้ออกไปหมดแล้ว
ครับ
<laughs> ไม่เหลือแม้แต่แคลอรี่เดียวโอ้โหเฮ้ย เหนื่อยจริงๆยิงยาวกันไป
แต่อาจจะไม่ได้เข้าวัดโพนะครับก็คือว่า
ครับเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกันต่อนะครับเดินกันมาอยู่ถึงวัดโพด้านซ้ายนะครับตรงนี้เป็นมิวเซียมสยาม
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
ตอนนี้ปิดเอาเป็นว่าวันนี้เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับการมาเยือนสำรวจ
ครับผม
sector เจ็ดแล้วก็ให้ดูวิถีชีวิตชุมชน
ครับ เดี๋ยวไล่ตั้งแต่แรกนะครับว่าเราเริ่มจากท่าเตียนไปท่าช้างผ่านท่ามหาราชไปท่าพระจันทร์ข้ามเรือข้ามฟากไปวังหลังไปดูชุมชนต่อชุมชนที่วัดระฆังวัดที่มีพระเจ้าตาก
ครับ ครับ
แล้วก็มาชุมชนวัดอรุณข้ามฝั่งมาจบที่นี่ถือว่าเดินกันยาวนานมากครับวันนี้
ฮะ ยาวนานจริงๆนะฮะหากถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับผมกับคุณแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนมากันตั้งแต่เช้า
ครับผม ครับ ใช่
ตอนนี้เย็นเลยนะครับ
ครับจะสี่โมงแล้วครับ
จะสี่โมงยังไงวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม